เมื่อคืนนะครับ เวลาประมาณ ตีหนึ่งนะก็หนึ่งนาฬิกาก็มีเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในบริเวณ ตลาดโรงเกลือครับ ฝั่งตลาดเอ่ออบจสระแก้วนะครับ เอ่อได้รับแจ้งทางทหารนะครับ แล้วก็รปภของตลาดเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะฮะก็จึงได้ออกตรวจสอบตอนเวลาประมาณตีหนึ่งนะฮะก็จากการ เข้าไปในพื้นที่นะครับ ก็พบว่าเพลิงเพลิงเนี่ยได้ไหม้บริเวณที่อาคารพอสำเภาหนึ่งและสองนะครับ ก็ ขณะเกิดเหตุเข้าไปเนี่ยก็ก็พบมีเพลิงไหม้อยู่ก็ได้ประสานรถดับเพลิงของเทศบาลแล้วก็ของทางทหารเนี่ยเข้าเข้าดับเพลิงนะครับ ก็สามารถควบคุมเพลิงสงบไว้ได้ตอนช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาครับ ก็ จากการตรวจสอบเมื่อเช้าครับ ก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วโดยสถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะครับ ได้พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ของจังหวัดสระแก้วนะครับ เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ ก็พบว่ามีความเสียหายนะครับ เเป็นอาคารร้านค้าในบริเวณตลาดโรงเกลือเนี่ย มีความเสียหายทั้งหมด ยี่สิบ ห้องนะครับ จาก จากเหตุเพลิงไหม้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ห้องที่เป็นต้นเพลิงนะครับเชื่อว่าเป็นห้องที่ขายเกี่ยวกับ วัสดุแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งทหารได้ได้ตรวจสอบร่วมกับรปภเนี่ยนะครับ ก็พบว่า ประมาณเวลาตีหนึ่งเนี่ยได้มี จากจากภาพตามวงจรปิดเนี่ยก็มีมีภาพของไฟเนี่ยปะทุขึ้นที่ห้องห้องดังกล่าวนะฮะแล้วก็ทางรปภพร้อมเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็ได้ได้เข้าไปดับเพลิงในเบื้องต้นนะฮะแต่ในชั้นต้นไม่ครับไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก็จึงได้ประสานรถดับเพลิงเนี่ยเข้าเข้าดับเพลิงนะครับ แล้วก็ในเบื้องต้นยังไม่บ่งชี้นะครับว่ามีเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการก่อความไม่สงบหรือก่อความวุ่นวายนะครับ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับของทางฝ่ายทหารนะครับ คือทางฝั่ง ตลาดโรงเกลือติดพื้นที่ชายแดนเนี่ยเราไม่อนุญาตให้มีการพักอาศัยของ คนกัมพูชาหรือราษฎรในในพื้นที่นะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของความมั่นคง แล้วก็มีมีความเสี่ยงที่จะจะเกิดอันตรายนะครับ ก็ส่วนสาเหตุโดยละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวในขณะนี้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็กำลัง ดำเนินการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างอย่างละเอียดนะเนื่องจากว่ามีความเสียหายจำนวนหลายห้องก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับ